อืม อ่า ได้เวลา
Nu.
ได้เวลานอนแล้วแม่เมื่อยเมื่อย แม่ปูเมื่อยคักมื้อนี้ย่างหมดมื้อเลย อัน สิพาเด็กน้อยนอนแล้วค่ะ แล้วก็ก่อน นอนก็สิสอน
Men han drar av mina kalsonger.
ก่อนนอนก็สิสอน เล็กๆน้อยๆที่เป็นภาษาไทยให้ สอนทุกมื้อทุกมื้อทีละหน่อยทีละหน่อยอาจจะ บ่ทันได้คล่องแหน่แต่ก็อย่างน้อยน้อยก็ให้เขาซึมซับ เข้าหัวสมองก็ยังดี อืม ไหนพี่พี่เพชรวันนี้แม่สอนอะไร
หนึ่ง
เนี่ยลุกขึ้นดีๆก่อนวันนี้แม่สอนอะไร มื้อนี้สอนมื้อนี้สอนให้นับเลข
หนึ่ง
สอนสอนนับเลขภาษาไทย
หนึ่ง
เบิ่งเด้อสิเป็นจั่งใดอ่ะเดี๋ยวเพิ่งแม่บอกก่อนอ่ะ
หนึ่ง หนึ่ง
อ่ะเริ่มเลยนะ อ่ะ
หนึ่ง
อ่ะ
Det, lite.
ไม่เพชรเพชรนับถึงนับนับถึงเลยเอสเดี๋ยวเอสทีทีเย่พี่ภูมิเสร็จพี่ภูมิอย่าเพิ่ง
สอง สอง สอง
ให้เขานับถึงหนึ่งถึงสิบก่อนแล้วพี่ภูมิค่อยนับโอเคไหม อ่ะพี่พี่พี่เพชรนับสิ
หนึ่ง
อืม
สอง
อืม
สาม
อืม
สี่
พูดชัดๆอ่ะ
สี่ หก
ไม่ใช่
นี่เสีย
อะไรก่อน
ห้า
พูดดังๆอืมแล้วก็อะไร
ห้า หก
อืม
แปด
ไม่ใช่
สี่ เจ็ด
เออ
สี่หก
เจ็ดแล้วก็อะไร
อืม
เจ็ดแล้วก็
แปด
อ๋อแล้วก็อะไร
สี่ เก้า
อืม อีกเลขหนึ่ง พี่ภูมิเลขสุดท้ายอะไรเขาเรียกอะไร
เจ็ด เจ็ด
ไม่ใช่
Vad började Axel på?
Sista tio
Sista.
Vänta.
Och just det.
อ่ะใครจะได้อ่ะพี่เพชรนะพี่
Sip,
เพชรพี่เพชรถึงแค่เก้าภูมิมานับสิ
sip, sip,
Six,
sip, sip.
ไอ้เพชรดู
six,
เวลาบทบทเวลาแล้วเพชรได้แค่เก้าแค่นั้นเองมานี่ ดูได้เก้าแต้มนะพี่ภูมิมา ดูฮอนี้เย่พอเอ็นพอเองมาดูว่าพี่ภูมิจะได้เฮิมมงกับพอเอง นับหนึ่งถึงสิบอ่ะ
หนึ่ง
อืม
สอง
อืม
สาม ห้า
Nej.
Nej, jag menar หนึ่งสองสามสี่
อืม
ห้า Nej.
ถูกแล้วพูดออกแล้วนะ
ห้า หก แปด
นั่นข้ามอีกแล้ว ก่อนก่อนแปดคืออะไร
Va?
ก่อนแปดคืออะไร
Und เจ็ด
อ๋อ
แปด
อืม
เก้าสิบ
Tio poäng เห็นไหม อันสำเนียงอาจจะบ่ทันได้ได้แต่ความเข้าใจนี่ก็ผ่าน
Vi kör en gång till, fast på svenska.
เอาอีกทีนึงเหรอ
Fast på svenska.
อ่ะทีเนี้ยมาฟังพี่เพชรนับหนึ่งถึงสิบเป็นภาษาสวีเดน เพชรก็บอกว่าเขาอยากจะสอน คือคันเขานับ
Spöket, spöket,
เขานับไทยไปแล้วหนึ่งถึงสิบมาที่นี่เขาสินับ
spöket.
หนึ่งถึงสิบเป็นภาษาสวีเดนให้ฟัง
Jag gillar brödsaker.
อ่านอันนี้ฝากให้ปาลิลลี่นะคะปาลิลลี่บอกว่าให้หลานๆสอนภาษาสวีเดนป้าหน่อยจะได้
Ja, spöket, spöket, spöket.
รู้เรื่องอะสันเด
Spöket, spöket, spöket.
<laughs> มานี่มา อ้าวทีเนี้ย
Till tjugo.
นับหนึ่งถึงสิบก็พอ ett till tio อะ
Okej. Ett, två, tre, fyra, fem, sex, sju, åtta, nio, tio, elva, tolv, tretton, fjorton, femton, sexton, sjutton, arton, nitton,
อืม
Kan inte vi räkna till...
tjugo, tjugoett, tjugotvå,
Bra jobb.
Kan, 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 kan inte vi räkna till hundra?
tjugotre.
Det var länge, ett till hundra, det var länge.
Eh, inte femtio?
อ่า
Ja, det är
เฮียครับ
Yay! Jag kan bajsa!
เฮียทำอะไรครับ ฮะ
Ja.
ฮะ ปั๊บครับ
En bra idé. Jag bajsa.
ปั๊บทำอะไรครับ
Ah.
อ่านหนังสือผู้ลังคนอ่านหนังสือ เอาเราจะนอนกันได้หรือยังลูก
Ah, mitt huvud!
ไป
Axeln sitter mot huvudet.
Ja, men han sa ju att jag skulle bajsa.
เธอรู้ใช่ไหมว่ามันเจ็บ
Han sa att jag skulle bajsa på honom.
Tycker om de någon bajsar på dig.
Nej, det var han som började först.
Gaff.
ปั๊บขึ้นมานอนได้แล้วบอต้อง
Gaff.
ขึ้นมาเลยเฮียน <laughs> มาขึ้นมา เอาน้องขึ้นมา
Kommer.
Gaff.
Hur, kom, hur fick du tag på den igen?
มา
Hur?
มาพี่ภูมิอ่านให้ฟังก็ได้มาลูกมา
Nej, jag kan inte läsa den, den är sönder.
เออ เอามาพี่ปั๊บมานอนได้แล้วลูกมาขึ้นมา
Mamma.
อ่ะมา อืม อืม มาจุ๊บจุ๊บกันก่อนเร็ว ไปนอนได้แล้ว
Mamma, han är avundsjuk.
เออ มา
Nej!
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมามามาโอ้พี่เพชรพี่เพชรพี่เพชรมาก่อนมามาก่อน โอ้มาก่อน มารักกันก่อนเร็ว มารักกันก่อนเร็ว โอ้โหโอ้พูดละมาละมาละตัวอิจฉาบ่ได้เด้ไอ้กอดแม่บ่ได้บังดูมาละขวางเขาละขวางเขาละขวางเขาละดูนะ
Han är avundsjuk.
จะจะเข้าแทรกเลย อะไรลูกว้า บุจุบุจุ
Jag slår dig.
อะรักแม่ใช่ไหมอะรักมาม่าใช่ไหมปั๊บรักแม่ใช่ไหมไหนไหมปั๊บรักแม่ใช่ไหมอืมมารักกันทำยังไงรักกันทำยังไงอืมอะรักปั๊บรักแม่ทำไง
Pussas på munnen, pussas på munnen.
อื มบะ
Mamma.
มา
Mamma.
มา
Mamma.
มารักกันกับแม่ก่อนมา อืมปะ
Ba. Ba.
ไอ้ปั๊บเออเออพอแล้ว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 
Ba.
อ้วน
Ba. Du får inte hoppa.
ถ้าอ้วนโดดนะอ้วนเตียงพังเลยนะไปมามา say good night ตินอัลล่าก่อนเร็ว say good night ก่อนเร็ว
Godnatt, jag vill sova här.
Good night good night เพื่อนอ่ะเป็นสีบอกของเขา Good night เจ้าจะกด bye bye ก่อนปั๊บ
Han har bajsat.
bye bye ก่อน
Han har bajsat.
Bye bye จุ๊บจุ๊บก่อน
Alex har bajsat.
ไหน อะไร
Tror jag. Ja, jag tror. För det luktar
โอ
illa.
้ไอที่ไปยืนนิ่งๆ เงียบๆอ่ะทำเป็นอ่านหนังสือนั่นน่ะ
Jag ska titta. Han har bajsat.
เอ้ยอันพ่อแม่พี่น้องอันที่เพิ่นบ่มารวมวงน้ำเขา
Titta själv.
เดี๋ยวมาเดี๋ยวแม่จะไปจัดการน้อง เนี่ยที่ไม่มาร่วมวงกับเขาไปยืนอ่านหนังสือทำซ่องเป็นทำซ่องเป็นไปยืน
Var? Jag kan inte se bajs.
ทำซ่องไปยืนอ่านหนังสือ
Kan du sitta här bara?
ไม่ขึ้นมาร่วมแจมกับเขา
Ew, äckligt.
ไปแอบขี้แตก <laughs> อ่ะดูคำคำใครขี้แตก
Ja.
ดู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 หน้าใครขี้แตก ใครขี้แตก ปั๊บปั๊บใบซ่า
Ja.
เหรอไอ้ปั๊บใบซ่า
Ja.
ไหนโมยอมรับอีกแล้วค่ะปั๊บปั๊บไปซ่า
Ja.
ไหน
Jo.
ไอ้ปั๊บขี้แตก
Ja.
ยู
Ja.
ยูอัน
Jo, jag såg bajs.
สำนีก่อนเด้อกับพ่อแม่พี่น้อง <laughs> ไปจัดการลูกก่อนเอ้ยงานเข้าแม่ตอนจะนอนนี่นะ
Bajset är.
bye bye เอา bye bye กันเร็วปั๊บปั๊บ
Här då. Den här sidan.
ปั๊บ ชิบ ชิบชิบ
Ja, jag kan flytta på dig.
อ่ะ bye bye
Flytta på mig det. Ja, okej.
bye bye ก่อน ไปละ
Åk omkring, åk omkring.